สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรุ่น เอ็น ดี วัน เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ โดยตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมทั้งทั้งเตา grill นะคะ แล้วก็เตาอบนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นเตาอบนะคะ สามารถนะคะอบตะแกรงก่อนก็ได้ หรือว่าจะอบพักเนื้อก็หลังทำก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ อ่าส่วนทางด้านล่างนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะเซรามิกนะคะสี่แผงนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ ตะแกรงของเรานะคะ เป็นตะแกรงระดับพรีเมียมนะคะ เพราะว่าเป็นตะแกรงเหล็กหล่อนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวตะแกรงนะคะ จะทำให้เนื้อของคุณนะคะ มีลายที่สวยงามด้วยค่ะ ถัดมานะคะกับด้านข้างๆด้านนี้นะคะ จะเห็นได้นะคะว่าเทคโนโลยีที่เราทำนะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีนวัตกรรมระบบ Smooth Lifting นั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็สามารถเลื่อนปรับระดับความร้อนตามที่คุณต้องการได้เลยค่ะ ต้องการความร้อนระดับกลางก็หยุดตรงกลางได้ จะร้อนมากขึ้นก็ปรับด้านบนได้ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีถาดรองน้ำมันด้วย ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ปุ่มข้างบนทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ คุณสามารถบิดและเลื่อนความร้อนได้เลยนะคะ ตามที่คุณต้องการค่ะ ที่สำคัญนะคะ แยกซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ ความร้อนของเราค่ะ ปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนตัวเครื่องของเรานะคะทำจาก stainless steel นะคะ เกรดสามศูนย์สี่ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าจับด้านข้างๆก็คือไม่อันตรายค่ะ เพราะว่าไม่ร้อนด้วยค่ะ